อุปกรณ์พร้อมครับ จับอึ่งจับอึ่ง เลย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 
เมียนว่าคือจังมีควายคนมาแล้ว
เออ ครับ ครั้งแรกในชีวิตในการจับอึ่ง เตรียมนู้นนะครับโอ้อยู่แล้ว เจอแล้วครับแรงแต่ลองคอยดูนะครับว่า ผลงานจะเป็นยังไงครั้งแรกของการจับอึ่ง ว่าอึ่งอย่างนะอึ่งเผาอึ่งอย่างนี้ละ แต่เบิ้งแต่เบิ้ง พระเจ้าว่ามันห้องแบบนี้จักอยู่ไส แม่นบ่แม่นบ่นี่ นั่นนะครับ แม่นบ่ เอ้ยตัวแรกแข้งหมาน ครั้งแรกนะครับนี่ เสียงจากธรรมชาติ วิถีชีวิตคนบ้านนา ไปลองในป่าหญ้าเนี่ย โอ้บาทสองบาทสามไม่น้องให้เบิ้งเห็นบ่เห็นบ่ นี่ ตัวงามๆ สามตัวบาทนี่ คักคัก ว่ากับทัน โอ้ยมันอึงอย่างน้อนี่ โอ้ย ก็บ่คือกันเนาะ บ่เอาบ่เอาแบบนี้ บ่จับบ่รู้จัก เจอแล้ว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  มันบ่นี่มันบ่นี่ มันบ่พี่น้องมันบ่ โอ้ยบ่ค่อยชัดมันบ่ เอานี่ เออของแท้ของแท้ ขอขอจับเด้อ นะครับ นั่นบ่นี่ ขออนุญาตจับเด้อ อันนี้ผลงานครับยังไม่จบยังไม่จบ เดี๋ยวมีไปต่อไปต่อ ติดตามตอนต่อไปลุย ว่าไง ผลงานผลงานผลงาน นี่ ธรรมดา ผลงาน คืนนี้ สายอึ่ง
นักอึ่งหรือกระสอบนักอึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
พอได้กินครับ วิถีชีวิต ชาวบ้านอย่างเรา